จำเอาไว้เลยนะเพื่อนๆว่าเกม ROV เนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่ถ้าเราชนะด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ก็รุม รุมแม่งเลย ในเมื่อถ้าตัวคนเดียวแล้วมันสู้ไม่ได้เนี่ยหรือว่า บุคลากรฝั่งนู้นมันมากกว่าเนี่ยเราก็แค่ต้องเกณฑ์คนทางฝั่งเรามาเพิ่มแล้วก็รุมรุมแม่งให้ยับเอาให้ตายเอาให้ร้องไห้งอแงกลับบ้านกันไปเลย บางทีมันเป็นเกม ห้าห้า ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปหนึ่งหนึ่งในเมื่อเรามีพรรคพวกเรามีเพื่อนผู้เป็นดั่งผู้ร่วมรบที่จะไปเอาปราสาทชัยข้างหน้าด้วยกันเราก็เรียกเพื่อนเลย เฮ้ยมึงมึงกูอยู่ที่สี่สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดองศาเหนือทิศแปดเก้าร้อยแปดสิบแปดเดซิเบลมาหากูตรงนี้เดี๋ยวนี้มีศัตรูอยู่ตรงนี้มาช่วยกูฆ่านะบัดดล <laughs> ในเมื่อเรียกมาเพื่อนก็พร้อมที่จะมากับเราเสมอ แล้วเหตุใดยายเล่าเราจะต้องไปหนึ่งหนึ่งให้เสียเวลาเสียแรง หากรุมได้รุมไปเลย เกมมันคือเกม ห้าห้า อยู่แล้วไม่ใช่หนึ่งหนึ่ง อย่าไปกลัวว่าจะมีความผิดใดๆถ้าเรารุมได้รุมเท่านั้นรุมคือทางออกรุมเท่านั้นคือสันติ แล้วเราก็จะพบกับความสว่างวาบเชิดช่วงโชติจักรวาล แล้วก็พบกับชัยชนะยังไงล่ะ นี่ไง ผลของการที่ชนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ว่าแต่เธอเป็นอะไรอะเบบี้น่ากลัวมากเลยนะ <laughs> จำเอาไว้เลยนะเพื่อนๆว่าเกม ROV เนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่ถ้าเราชนะด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ก็รุม รุมแม่งเลย ในเมื่อถ้าตัวคนเดียวแล้วมันสู้ไม่ได้เนี่ยหรือว่า บุคลากรฝั่งนู้นมันมากกว่าเนี่ยเราก็แค่ต้องเกณฑ์คนทางฝั่งเรามาเพิ่มแล้วก็รุมรุมแม่งให้ยับเอาให้ตายเอาให้ร้องไห้งอแงกลับบ้านกันไปเลย บางทีมันเป็นเกม ห้าห้า ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปหนึ่งหนึ่งในเมื่อเรามีพรรคพวกเรามีเพื่อนผู้เป็นดั่งผู้ร่วมรบที่จะไปเอาปราสาทชัยข้างหน้าด้วยกันเราก็เรียกเพื่อนเลย เฮ้ยมึงมึงกูอยู่ที่สี่สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดองศาเหนือทิศแปดเก้าร้อยแปดสิบแปดเดซิเบลมาหากูตรงนี้เดี๋ยวนี้มีศัตรูอยู่ตรงนี้มาช่วยกูฆ่านะบัดดล <laughs> ในเมื่อเรียกมาเพื่อนก็พร้อมที่จะมากับเราเสมอ แล้วเหตุใดยายเล่าเราจะต้องไปหนึ่งหนึ่งให้เสียเวลาเสียแรง หากรุมได้รุมไปเลย เกมมันคือเกม ห้าห้า อยู่แล้วไม่ใช่หนึ่งหนึ่ง อย่าไปกลัวว่าจะมีความผิดใดๆถ้าเรารุมได้รุมเท่านั้นรุมคือทางออกรุมเท่านั้นคือสันติ แล้วเราก็จะพบกับความสว่างวาบเชิดช่วงโชติจักรวาล แล้วก็พบกับชัยชนะยังไงล่ะ นี่ไง ผลของการที่ชนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ว่าแต่เธอเป็นอะไรอะเบบี้น่ากลัวมากเลยนะ <laughs>